คงจะพูดได้ลำบากเพราะฉะนั้นขออนุญาตเกินสัก10 นาทีนะครับเนื่องจากว่าเราเริ่มช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงกับกำหนดการนะครับ แต่ว่าจะทำให้ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีรายการอื่นที่ตามมานะครับ รายการแรกอยากต้อนรับ พวกเรานะครับสู่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ที่นี่ไม่มีอะไรฟรุ้งฟริ้งเฟ้อฟ้าครับ ถ้าท่านดูนะครับ มีแต่ต้นไม้มีแต่ความร่มรื่นความสะอาดความเป็นระเบียบแล้วก็คุณภาพครับ เราไม่เน้นความฟุ้งเฟ้อไม่มีใครถือกระเป๋าหลุยในมหาลัยของเราครับแม้แต่อาจารย์นะครับ แล้วก็ผมขับรถญี่ปุ่นนะครับไม่มีรถไม่มียุโรปนะครับ ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นที่นี่เป็นค่านิยมของเราถ้าสังเกตดูจะเห็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องนอกกายสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณภาพนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงเรื่อง หัวข้อคือ มหาลัยโปร่งใสนักศึกษาไทยไม่โกงนะครับผมก็ขอพูด3หัวข้อด้วยกัน พูดอย่างแรกคือพูดคำว่าโปร่งใสก่อนว่ามันคืออะไรนะครับเราจะพูดถึงว่า มหาลัยโปร่งใสนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะโยงมือถือว่ามหาลัยโปร่งใสแล้วทำไมนักศึกษาบัณฑิตไทยจะไม่โกงได้นะครับ คำว่าโปร่งใสเนี่ยนะครับมาจากคำภาษาอังกฤษว่า transparent transparent แปลว่า แสงผ่านได้เพราะฉะนั้น transparency ก็หมายความถึงความโปร่งใสนะครับ จริงๆต้องเรียกว่าความโปร่งใส นี่ คำนี้เนี่ย มันได้กลายเป็นความหมายของคำว่าซื่อสัตย์สุจริตไป ในโลกตะวันตกนะครับ และในปีพ.ศ. 2535 เนี่ยคุณอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยก็เอา คำนี้เนี่ยมาใช้หมายความถึงความซื่อสัตย์สุจริตแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยความโปร่งใสนั้นเป็นลักษณะหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าธรรมาภิบาลนะครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษรู้จักกันในนามของ good governance ก็คือการปกครองที่ดีการบริหารจัดการที่ดี ในประเทศไทยเราก็ใช้คำว่าธรรมาภิบาลนะครับ อันนี้ในลักษณะของธรรมาภิบาลนั้นเนี่ย มันประกอบกัน6ลักษณะด้วยกันตามหลักนะครับองค์กรใดจะมีธรรมาภิบาลนั้นเนี่ยอย่างแรกต้องมี หลักของความโปร่งใส โปร่งใสก็คือมองเห็นได้คาดคะเนได้และเข้าใจได้นะครับ ตัวอย่างเช่นในการขึ้นเงินเดือนนะครับ ของคนในองค์กรนั้นเนี่ย ถ้า จู่ๆก็ประกาศมาว่าใครได้2ขั้นได้1ขั้น โดยที่ไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนว่า ใครจะได้ขั้นหรือ2ขั้น การกรรมการพิจารณาก็ไม่มีมีหัวหน้าคนเดียวงุบงิบงุบงิบประกาศมาเป็น2ขั้นอันนั้นไม่โปร่งใสครับ ในห้องเรียนถ้าอาจารย์ไม่บอกว่า <coughs> midterm จะต้องมีคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วสอบ final จะเป็นเท่าไหร่ แล้วเมื่อ midterm แล้วอาจารย์ก็ไม่ตรวจให้คะแนนนักศึกษา และอาจารย์ก็ประกาศเข้าไปเลย ในเกรดของมหาลัยนะครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ออกมาเป็นเกรดมาหมดเลยแล้วก็ไม่ได้บอกว่าทำอย่างไรถึงจะได้ A ทำยังไงถึงจะได้ B นะครับอย่างนั้นเรียกว่าไม่โปร่งใสครับ นักศึกษาที่อยู่แถวหน้าหน้าตาดีๆทำไมออกมาเกรดดีมากกว่าคนที่อยู่หลังห้องอันนั้นไม่โปร่งใสครับ ถ้าทรีตคนทุกคนเสมอหน้ากันอยู่บนพื้นฐานกันนี่เรียกว่าโปร่งใส คะแนนเกรดออกมาแล้วนักศึกษาบางคนไปขอคะแนนอาจารย์ จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่อาจารย์ก็แก้ เกรดให้โดยที่คนอื่นไม่รู้ว่าแก้ได้หรือไม่แก้ได้นะครับ อันนี้เรียกว่าไม่โปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้นความว่าโปร่งใสในที่นี้เนี่ยมันหมายความถึง เป็นสิ่งที่คนคาดเดาได้มีกฎกติกาที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คำว่าโปร่งใสอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยมันกลายเป็นความหมายเดียวกับคำว่าความซื่อสัตย์สุจริตไปนะครับเหมือนที่เมื่อกี้ พูดถึงเรื่องของ International Transparency เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนะครับที่จะให้เกรดคะแนนทั้งหลายว่าประเทศไหนมีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างไรเพราะฉะนั้นคำว่า transparency อันนั้นเนี่ยมันหมายความถึงความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นหลักการหนึ่งของธรรมาภิบาล หลักการนิติธรรมก็คือที่เรียกรู้จักกันในนามของ rule of law นะครับ <coughs> rule of law ก็คือว่ากฎเกณฑ์ที่เป็นไปตามกฎหมายที่เป็นไปในประเทศนั้น ถ้าหากไม่มีนิติธรรมก็หมายความว่าประเทศนั้นไม่ดำเนินกันไปตาม กฎหมายนะครับ เป็นไปตามใจชอบ ใครมีปืน ที่หัวนะครับ <coughs> ก็สามารถได้รับใบอนุญาตได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นิติธรรมต้องหมายความถึงการปกครองโดยการใช้กฎหมาย แล้วก็มีการดำเนินการที่เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องของความเป็นองค์กรที่ ส่งเสริมการใช้กฎ อย่างยุติธรรมนะครับ หลักการมีส่วนร่วมก็คือหมายความว่า ธรรมาภิบาลนั้นเนี่ยคนต้องมีการมีส่วนร่วมด้วยองค์กรจะมีการวางแผนกลยุทธ์จะเดินไปที่ทางไหน ในห้องเราห้องเรียนของเรานั้นจะตกลงกติกากันอย่างไรนะครับ <coughs> นักศึกษาต้องมีส่วนร่วมด้วย ผม ใช้เวลาในสมัยที่ผมเป็นอาจารย์สอนเนี่ยนะครับที่ธรรมศาสตร์เนี่ย25 ปีที่เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ย เวลาผมสอนในห้องเนี่ยชั่วโมงแรกของผมเนี่ยจะเป็นกฎกติกาของห้องครับ ตกลงว่าเราจะเรียนรู้กันอย่างไรจะต้องทำตัวอย่างไรบ้าง ที่เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นั้น ในยุคสมัยโน้นเนี่ยชื่อเสียงดังมากในการนุ่งกางเกงเลใส่รองเท้าแตะมาเรียนครับ ใส่เสื้อยืดด้วยนะครับ ห้องผมไม่มีครับเพราะว่าผมใช้หลักการมีส่วนร่วมทุกคนร่วมแสดงความเห็นว่าการที่เรามาเรียนในห้อง อันนี้บอกได้หมดเลยว่าคนที่จะมาสมัครงานนั้นเนี่ยถ้าใช้ Facebook ในชื่อเดียวกับที่สมัครงานจะเห็นชัดเจนมากว่าเป็นไง เขาเล่าให้ฟังผมว่ามีอยู่คนหนึ่งนะครับ จะได้งานเป็นเลขานุการ ผู้อำนวยการที่ตำแหน่งใหญ่โตด้วยนี่ก็ลองเช็คดูปรากฏว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นที่ไปเป็นเลขานุการเนี่ยเมาแอเลยนะครับอยู่บนภาพ HR เขาบอกว่าไอ้คนเมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอกใครก็เมาได้แต่การเมาและเอารูปตัวเองไปขึ้น Facebook เนี่ยอันนี้มันเป็นลักษณะของการขาดวิจารณญาณที่ดีนะครับ อีกคนเปิดเข้าไปดูพูดถึงเรื่องความลับของเพื่อนจุกจิกจุกจิก ผมไม่เอามาเป็นเลขานุการหรอกครับ เพราะคนอย่างนี้เอามาทำงานเลขานุการพังแน่นอน เพราะคำว่าเลขานุการภาษาอังกฤษคือ secretary secretary นั้นรากศัพท์มาจากคำว่า secret ครับ secret แปลว่าอะไรครับ ความลับ secretary นั้นจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการเก็บความลับของเจ้านาย เป็นคนที่พูดน้อย พูดในสิ่งที่ควรจะพูดไม่ควรจะเอาความลับของคนอื่นมาเปิดเผยเพราะฉะนั้นลักษณะจาก Facebook มันบอกชัดว่าเป็นคนเจาะแจ๊ะครับ เป็นคน big mouth อ่ะคุณเข้าใจคำว่า big mouth นะปากใหญ่อะครับมีอะไรต้องไปเล่าความลับอื่นฟังหมดเลยพวกเหล่านี้เขาจะไม่มาทำงานเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาต้องระวังนะครับ Facebook ถ้าจะทำจะเมาจะอะไรก็แล้วแต่ใช้ชื่ออื่นครับที่ไม่มีใครรู้แต่ชื่อจริงอย่าใช้เป็นอันขาดเพราะว่าเขาจะเช็คตอนนี้ผมได้ข่าวว่าเช็คหมดเลยไม่ว่าตำแหน่งอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเขาต้องการรู้จักคนที่มาทำงานมากที่สุดเท่าที่มากได้จะได้ตัดสินใจได้ว่าสมควรจะจ้างหรือเปล่า ผมคิดว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆผมคิดกันนะครับ คนที่เลวที่สุด คือ คนรุ่นผมนี่แหละที่เลว เพราะเป็นตัวอย่างที่ชั่วๆให้กับคนในสังคมผมก็ใช่ว่าชั่วๆนะครับ คนรุ่นที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ย ขนมเค้กมันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น ทำความเลวชั่วชาติต่างๆคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยเห็นชัดเจนให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยยึดเป็นปฏิบัติเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนอื่นนะครับพวกผมคุยกันเนี่ยโทษคนรุ่นเรานี่แหละที่ทำความเลวให้กับเด็ก ให้เด็กทำเป็นตัวอย่างสังคมอื่นที่เขาไม่มีการทุจริตกันนั้นเนี่ย ก็เพราะว่าพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเขาเนี่ยทำตัวอย่างให้ดู ท่านไปญี่ปุ่นนะครับ ท่านไม่ลืมกระเป๋าตังค์หรือกระเป๋าวางทิ้งไว้สถานีรถไฟเนี่ย โอกาส9 ใน 10เนี่ยไม่หายนะครับยกเว้นคนที่ไปเที่ยวขโมยกันเอง หรือพวกแรงงานเถื่อนแต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆแล้วไม่มีครับ ไม่มีของหายแน่นอนเพราะเขาถือว่าความสุจริตนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก ทำไมก็เป็นอย่างนั้นครับ เพราะเขาถูกสอนมาว่าไม่ใช่ของของตัวเองก็ไม่ต้องเอาของมาเป็นของตัวเองมาการที่เอาของตัวเองมานั้นทำให้คนอื่นนั้นประสบความทุกข์เพราะเขาต้องขาดสิ่งที่เขาต้องใช้ไปในชีวิตนะครับเขาถูกสอนมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนก็ไม่ทำความชั่วแล้วเขามีตัวอย่างที่ดีให้ดูในสังคม แต่สังคมเรา จุดอ้างอิงมันมีน้อยมากเลยนะครับหันไปทางไหนมันก็โกงนั้น ใครล่ะครับที่จะเป็นหลักที่จะให้เด็กยึดว่ามันจะมีคนที่ไม่โกงอยู่บ้าง ผมคิดว่ามหาลัยเนี่ยแหละครับจะเป็นแหล่งที่สำคัญ อาจารย์นะครับจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญที่จะทำให้ดูว่า เธอเห็นความชั่วร้ายของสังคมไทยก็จริงนะแต่มันยังมีบางคนที่ไม่โกง และไม่ทำความชั่วร้ายอื่นๆในเรื่องคุณธรรมศีลธรรมหรือจริยธรรมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับในเรื่องบัณฑิตไม่โกงอะไรมหาลัยโปร่งใสเนี่ยตัวอย่างครับ ตัวอย่างเรื่องสำคัญที่สุดผมมั่นใจว่านักศึกษาในปัจจุบันนี้เนี่ย90%เนี่ย เชื่อผู้ใหญ่ทุกคนเลวหมด ไม่รู้นะผมเชื่ออย่างนั้นนะผมก็มี ความสัมพันธ์กับ นักศึกษาเยอะมากเลยเป็นหมื่นคนใน Facebook ของผมเนี่ยที่คุยกันผมฟังดูจากเด็กที่เขาคุยกันเนี่ย หรือเด็กเขาคุยกับผมเนี่ยเขามีความรู้สึกลึกๆข้างในว่า คนมันเลวหมดอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่โกงหมดเนี่ยเขาทำแบบเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้ผิดปกติเลยมันเป็นนอร์มธรรมดาที่ใครๆก็ทำกัน อันนี้เป็นสำคัญมากถ้าสังคมเราไม่สามารถทำให้คนเห็นว่าคนที่ดีๆเป็นตัวอย่างมีในสังคมการโกงนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ คนเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้ เลือกหน้าตาดีไม่ได้ เลือกหัวแหลมไม่ได้หัวทู่ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งทุกคนสามารถมีได้โดยไม่ต้องมีคุณลักษณะที่พูดแล้วคือ ศักดิ์ศรีในตัวเองครับ การไม่คดโกงคนอื่นไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยและเป็นคุณค่าที่มีความสำคัญมาก ผมถามคนทั่วไปนะครับที่อยู่ใน HR เนี่ยถามว่าคุณต้องการคนเข้าทำงานลักษณะหนึ่งที่คุณอยากได้คืออะไร เขาบอกเขาอยากได้คนที่ไว้ใจได้ ไว้ใจได้หมายความว่าไง รับผิดชอบงานไม่เบี้ยว พูดจา ไม่โกหก มาตรงต่อเวลาและที่สำคัญนะครับไม่คดโกง เพราะฉะนั้น คุณค่าของคนเรานั้นสามารถเพิ่มได้โดยไม่ต้องลงทุนด้วยเงินทองไม่ต้องผ่าตัดหน้าไม่ต้องผ่าตัดจมูกหรืออะไรทั้งหลายเลยเพียงแต่ว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเท่านั้นเองว่าชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่สะอาดนะครับเป็นชีวิตที่ซื่อสัตย์สุจริตชีวิตที่ไม่โกงใครไม่เอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่าและไม่โกงนะครับ คุณค่าจะเพิ่มขึ้นทันทีต่อให้มีความสามารถน้อยความรู้น้อยแต่ก็มีคุณค่าที่เพิ่มได้ ผมรู้จัก คนขับรถอยู่คนนะครับ เป็นคนที่ขับรถก็ไม่เก่ง ไหวพริบก็ไม่ค่อยดี แต่ทุกคนอยากใช้งานมากเพราะเป็นคนที่ซื่อสัตย์โดยไม่ต้องสงสัยเลย ไม่เคยมีการเติมน้ำมันและเอา บิลปลอมมาเปิดเพิ่มขึ้น ข้าวของในรถไม่เคยหายครับเพราะคุณลักษณะของเขาที่มีโดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่อย่างเดียวคือเป็นคนซื่อสัตย์ อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเนี่ยคือบรรยากาศครับ ถ้าเราจะพูดว่ามหาลัยโปร่งใสบัณฑิตไม่โกงมหาลัยก็เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างอย่างไรตัวอย่างเดียวก็พอตัวอย่างเดียวมันไม่พออาจารย์ดี สิ่งต่างๆดีไม่พอแต่มันจะต้องเป็นบรรยากาศของการเชิดชูจริยธรรมครับ บรรยากาศของการเชิดชูสิ่งที่มันถูกต้อง บรรยากาศเชิดชูของคนที่มีศีลธรรมแต่ไม่ใช่บรรยากาศของการเชิดชูการคดโกง ลอกข้อสอบลอกผลงานวิชาการนะครับแข่งกันในทุกโอกาสที่มี หักหลังกันทุกโอกาสที่มี ต้มตุ๋นกัน มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็มองไปอีกทางปล่อยให้ความชั่วร้ายมันเกิดขึ้นในมหาลัย ผมคิดว่าสิ่งสำคัญอันนี้เนี่ยของบรรยากาศเหล่านี้ไม่ได้ส่งเสริมความเป็นบัณฑิตไม่โกงนะครับ บัณฑิตเวลาจบไปเนี่ยจะเผชิญกับสิ่งที่ท้าทายมากเลย โกงแล้วจะได้ดี แต่เสี่ยงติดคุกนะ แต่ถ้าไม่โกงอาจจะไปไม่อาจไม่ดีช้าหน่อยแต่ไม่ติดคุกนอนหลับตอนกลางคืน อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเผชิญนะครับ ทางลัดมันมีครับ แต่ผมเห็นคนทางลัดนั้นเนี่ย ตกกระไดแบบงูตกกระไดเยอะมากเลย แต่ โลกของเรานั้นเป็นโลกที่มัน ซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดทำอะไรที่มันซับซ้อนนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกจับได้มันมีเยอะมากเลย และบางทีก็คิดไม่ถึงว่า มันจะเกิดขึ้นท่านดูนะครับเหตุการณ์บางอย่างมันนำไปสู่อะไรตั้งเยอะตั้งแยะ มันนำไปสู่เรื่องราวต่างๆมากมายเปิดประเด็นขึ้นมาจากกลุ่มนี้เล็กน้อยมันกลับเปิดในเรื่องต่างๆเยอะแยะไปหมด ยกตัวอย่างเช่น ข้าวเหนียวไก่ย่างเนี่ยนะครับ ผมชอบมากเลย คือมันจริงใจมากเลยมันท่านรู้ป่ะ ดูมันจริงใจมากเลย มันซินเซียมากๆเลย ดูกี่ทีกี่ทีก็มันก็จริงใจคือสิ่งที่มันเด่นออกมานั่นคือความจริงใจนะครับคนกำลังเปิดประเด็นถึงเรื่องของ การใช้โซเชียลมีเดีย แสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองนะครับในกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่น่ารักอยู่นะครับ แต่กรณีที่มัน อะไรครับ ไม่น่ารักอ่ะคือ เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันแต่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเพราะตัวเองอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอย่างคนที่อยู่มหาลัยเนี่ยนะครับหรือจบมหาลัยแล้วนะพูดจาแบบเดียวกับเด็กคนนี้เนี่ยผมว่าถูกด่าจมเลยนะเพราะใช้คำหยาบแต่เด็กคนนี้เนี่ยมันจริงใจมันอายุเพียงแค่นี้เพราะฉะนั้นคนก็บอกว่าน่ารักไม่เป็นไร สิ่งเดียวกันทำโดยคนต่างกันต่างวันเวลาต่างกรรมกันผลต่างกันนะครับ คนก็เลยเปิดประเด็นกันไปมากมายตอนนี้พูดกันมากในวิชาการนะครับว่าถ้าสังคมเราเปิดให้คนสามารถแสดงออกด้วยความรู้สึกอย่างนี้ได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย มันจะมีคนแสดงออกความนี้อย่างเต็มที่เลยและอาจจะเป็นความแสดงความรู้สึกที่ไม่เหมาะสมก็เป็นไปได้ และท่านอย่าลืมนะครับ ในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยคำพูดเพียงประโยคเดียวนะครับ ในเวลาเพียง3 วินาที ทำลายชีวิตท่านได้นะครับ3 วินาทีของสิ่งที่ท่านโพสต์ขึ้นไปบนเว็บ โซเชียลมีเดียทำลายท่านได้ทันที ตอบโต้ด้วยคำหยาบคายหรือว่าด้วยอารมณ์หรือด้วยใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมผิดกฎหมายไปทันทีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะโลกเราสามารถถูกทำลายได้ภายในเวลาเพียง3 วินาทีดังนั้นมันยิ่งทำให้เราต้องคิดมากยิ่งขึ้น ใครโพสต์ข้อความที่เราโกรธคิดดูให้รอบคอบก่อนมันนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง มันเป็นที่เรียกว่า hate speech นะครับคือด่าความเกลียดชังกันแล้วนำไปสู่ความเกลียดชังกันนำไปสู่การฆ่าแกล้งกันได้มันไม่ยากเลยในโลกปัจจุบันนี้ดังนั้น โลกเป็นโลกที่เปราะบางและมันซับซ้อนมากใครที่เลือกเส้นทางที่เป็นทางลัด ก็มันเป็นสิทธิชีวิตของคุณนะครับอาจจะได้หลายอย่างที่ต้องการแต่มันพัง อย่างไม่รู้ตัวได้ง่ายดายมากเลยเพราะมันซับซ้อนกันหลายขั้นตอนที่เราไม่สามารถอธิบายได้นะครับ อันนี้มา part สุดท้ายแล้วนะครับผมขอเวลา กินเวลาเป็น10 นาทีนั่นเอง ถามว่าแล้วมหาลัยโปร่งใสบัณฑิตไทยไม่โกงนั้นคืออะไรนะครับ เราพูดกันเรื่องคอร์รัปชันมากเลยคอร์รัปชันเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อเป็นภาษาไทยแล้วคอร์รัปชันก็คือหมายความถึงการใช้อำนาจของสาธารณะ เพื่อประโยชน์ส่วนตัวครับ คนที่เป็นรัฐมนตรี มีอำนาจสาธารณะตามกฎหมายที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องต่างๆแต่ใช้อำนาจทางสาธารณะนั้นให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนตัวอย่างนี้เรียกว่าคอร์รัปชันครับ อาจารย์ เป็นคนที่มีอำนาจสาธารณะในการให้เกรด นักศึกษา แต่เอาประโยชน์ ใส่ตัวเพื่อให้เกรดบางคนอย่างไม่เป็นไปตามสิ่งที่ถูกต้องอันนั้นคือคอร์รัปชันครับ การลอกผลงานวิชาการ อันนั้นก็คือคอร์รัปชันเช่นเดียวกันครับเพราะเอาอำนาจที่ตัวเองมีตามสาธารณะ นะครับในการศึกษาวิจัยเพื่อให้ได้ความจริงมา ให้เกิดประโยชน์ส่วนตัวด้วยการเอาของคนอื่นมาลงแต่ตัวเองไม่ได้สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้น คอร์รัปชันนั้นเนี่ยเป็นคำที่กว้างนะครับแต่มันมีสรุปได้สั้นๆก็คือเอาอำนาจที่ตัวเองมีที่ตั้งใจสำหรับสาธารณะนั้นมาเป็นประโยชน์ส่วนตัวการจัดซื้อจัดจ้างที่ทุจริตอันนั้นก็เป็นคอร์รัปชันครับเพราะเขาต้องการให้อำนาจสาธารณะตัวเองมีในการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเป็นประโยชน์ของประเทศเป็นประโยชน์ของหน่วยงานตามคุ้มค่าแต่กลายเป็นว่าบริษัทที่มารับ จัดซื้อจัดจ้างนั้นกลายเป็น บริษัทของตัวเองหรือพวกเดียวกันเพื่อให้ได้เงินอันนี้คือคอร์รัปชันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่นี้แล้วเนี่ยนะครับ คือการใช้อำนาจสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจชัดเจนขึ้นที่ว่าคอร์รัปชันในสังคมคืออะไรนะครับ อีกครั้งครับผมคิดว่าสิ่งที่มันเป็น เรื่องสำคัญมากๆเลยของเรื่องมหาลัยโปร่งใสบัณฑิตไทยไม่โกงเนี่ยก็คือเรื่องของการเลียนแบบครับ การเลียนแบบนั้นมีอานุภาพที่ รุนแรงมาก ลิงตัวที่100โดดข้ามรั้วลิงตัวที่101ก็โดดข้ามตา ลิงตัวที่100แต่งตัวแบบนี้ มีรอยสักแบบนี้ลิงตัว101ก็อยากทำแบบเดียวกันนะครับ เลียนแบบทั้งนั้นแหละครับ แฟชั่นนี้ท่านดูดิครับ ท่านดูหนังสือแฟชั่นท่านดูอะไรครับหนังสือแฟชั่นผมถามท่านดูอะไร ท่านดูการเลียนแบบถูกไหมครับดูว่าคนเขาแต่งกันยังไงในฤดูกาลนี้ ถูกไหมครับเพราะท่านไม่อยากเป็นคนแปลกแยกไม่อยากให้แตกต่างกับชาวบ้านเขา ผมอย่างนี้เขาใส่แว่นตากันอย่างนี้ไปร้านตัดผมใช่ไหม ร้านทำผมผู้หญิงก็มาดู ดูรูปต่างๆดาราที่ทำผมเลียนแบบไหมครับต้องเลียนแบบ 100% นะครับ เพราะฉะนั้น อานุภาพของการเลียนแบบที่สำคัญมากเด็กที่พูดภาษาเดียวกับพ่อแม่ได้ ก็เพราะว่าเด็กเลียนแบบที่พ่อแม่ใช้ภาษานั้นนะครับ อันนี้ประเด็นไหนบ้างล่ะครับที่มาเลียนแบบที่สำคัญ ทัศนคติครับ เลียนแบบกันได้ง่ายมากเลย คนที่สร้างทัศนคติ ให้เรา ในทางใดทางหนึ่งนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวครับพ่อแม่ครับ เกลียดคนต่างชาติ เกลียดมันมากเลยคนต่างชาติเนี่ย มันจะฝังลึกเข้าไปในสมองของเราชิปฝังชิปไปในสมองเรานะครับทัศนคติของเราก็เป็นอย่างนั้นอาจารย์พูดทุกวันเข้ามาในห้อง เกลียดโน่นเกลียดนี่ ชิปอันนั้นก็จะฝังในสมองเรา โกงเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็โกงทั้งนั้น อันนั้นจะเป็นชิปที่ฝังอยู่ในสมองเรามันจะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่เปลี่ยนชิปตัวนี้นะครับ การโกงเป็นสิ่งพิเศษของคนชั่วที่เขาทำกันไม่ใช่คนดีๆเขาทำกัน ถ้าเปลี่ยนชิปอันนี้ได้มีความหวังของมหาลัยครับ แต่ถ้าเรายังเลียนแบบเป็นทัศนคติอยู่ลำบากมากและการจะเลียนแบบได้นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความหยาบความละเอียดของความคิดครับ คนที่มีความคิดที่หยาบ เลียนแบบง่ายมากเลยเห็นคนก็เลียนแบบทันทีเลยแต่คนที่มีความละเอียดมีความคิดถึงตัวเองคิดก่อนว่า เลียนแบบนี้มันจะนำสู่สิ่งใดนะครับ พูดง่ายๆคือคิดเป็นนั่นเอง เราได้ยินคนพูดมากว่าเด็กไทยเราคิดไม่เป็นหรือ เราต้องคิดเป็นนะครับคิดเป็นคืออะไรครับ คิดเป็นคือคิดเป็นนะ ผมว่าคิดเป็นอยู่ในสี่ขั้นตอนนี้ก่อน คิดเป็นอย่างแรกก็คือเข้าใจสถานการณ์ที่ตัวเองเป็นอยู่ อันที่สองคือ คาดเดาได้ว่าสถานการณ์เป็นอยู่นั้นจะนำไปสู่อะไรบ้าง อันที่สามแก้ไขปัญหา ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอันที่สี่ เอาบทเรียนจากที่เกิดปัญหานั้น มาใช้สำหรับอนาคตข้างหน้า คนที่เป็นนะครับเริ่มมีแฟน ถ้า เข้าใจสถานการณ์ที่ตัวเองเป็นอยู่มีแฟน คาดเดาได้อนาคตข้างหน้าถ้ามีโอกาสอยู่ด้วยกันสองคนอะไรจะเกิดขึ้น สามจะแก้ไขปัญหายังไงไม่ให้เกิดสถานการณ์นั้นขึ้นสี่เอาที่เกิดขึ้นเหล่านั้นมาเป็นบทเรียน อกหักถูกแฟนทิ้ง นี่ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าเป็นคนที่มีการที่เป็นเข้าใจสถานการณ์แล้วก็คนไม่ชอบกันจะไปฆ่ามันทำไมเล่าก็ไม่ชอบกันเนี่ยคนจะชอบกันก็ต้องชอบกันตรงกันนะครับอันนี้คือคิดเป็น ถ้าเราโกรธแค้นต่อไปเกลียดชังก็ต้องตามฆ่าตามลาวีต่างๆอะไรที่เกิดขึ้นในขั้นที่สอง อันที่สามจะแก้ไขปัญหายังไงได้เราต้องเอาความมีเหตุมีผลเข้าข่มความโกรธความอิจฉาริษยา และเรียนรู้จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชีวิตของเขาร่ำรวยขึ้นในอนาคตข้างหน้าคราวหน้าอกหักอีกครั้งหนึ่งจะได้ฉลาดกว่าเก่านะครับ นี่คือการคิดเป็นครับคนคิดไม่เป็นยังไม่คิดตามขั้นตอนนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นโกรธแค้นมาเอาปืนมายิงทิ้งเลยแต่ไม่ได้คิดหรอกว่าไอ้ชั่ววินาทีของการไปฆ่าเขาทำร้ายเขานั้นเนี่ยเอาน้ำกรดไปสาดเขาสมมติเนี่ยนะครับ โอ้โหปัญหาต่างๆมาเยอะแยะมากชีวิตจะเปลี่ยนไป มีโพสต์เข้ามาในเว็บไซต์ด่าเรา ทันทีสมองทำงานอารมณ์ตอบโป้งทันทีอันนี้คนคิดไม่เป็นคิดเป็นถ้าพูดไปสถานการณ์ของเราอะไรอยู่ในตอนนี้ใครก็ด่าเราหรือเปล่า เขาหมายความของเราหรือเปล่า และถ้าเราตอบไปอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีจะแก้ไขปัญหาจะทำไง จะไปบอกเพื่อนอีกคนไหมว่าทำอย่างนี้หรือ ฉลาดที่สุดก็คืออย่าไปสนใจมัน แล้วก็เรียนรู้ต่อไปว่าคนอย่างนี้อยู่ให้ไกลนะครับ อันนี้คือการคิดเป็นงั้นผมคิดว่าคนที่มีความละเอียดในความคิดเนี่ยจะ มีทัศนคติเอ็นเอียงตามคนต่างๆได้ยากแล้วก็มีความสามารถในการคิดเนี่ยที่ชัดคมมากกว่าคนที่มีความหยาบในความคิดนะครับ ผมฟังเพลงไปด้วยในสไลด์นะครับผมก็ไม่เข้าใจมันมีเพลงสอดแทรกมา สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่ามหาลัยเนี่ยคือแหล่งของการสร้างองค์ความรู้ นะฮะมหาลัยคือแหล่งสร้างองค์ความรู้ครับ องค์ความรู้นั้นก็มาจากอาจารย์ที่ทำงานอยู่ในมหาลัยทำงานวิจัยนะครับถ้าเราไม่สร้างองค์ความรู้เนี่ย เราก็จะเรียนกันแต่สิ่งที่เขาอยู่ในตำราที่มาจากต่างประเทศวนเวียนกันอยู่มาอีกกี่ร้อยปีก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามหาลัยนั้นเป็นองค์กรที่สร้างความรู้ ขึ้นมา และองค์ความรู้เหล่านั้นกระจายไปสู่สังคมและก็สู่บัณฑิต และก็บริหารความรู้นั้นบริหารความรู้คือ พิมพ์ตำราทำเป็น e-learning ทำเป็น e-book นะครับ แล้วก็มีวิธีการบริหารความรู้ให้เกิดประโยชน์นั่นคือหน้าที่ของมหาลัยครับ เพราะว่านำไปสู่การปฏิบัติตนในสังคมของคนนะครับ มหาลัยมีหน้าที่ผลิตบัณฑิตถ้าไม่ผลิตบัณฑิตไม่ใช่มหาลัยแน่นอนแต่มีหน้าที่อื่นที่เพิ่มเติมด้วย ความรับผิดชอบของมหาลัยตรงนี้ครับที่ทำให้มหาลัยจะต้องเป็นแหล่งของการสอนให้คนไม่โกง ด้วยการเป็นมหาลัยที่โปร่งใสเพื่อทำให้บัณฑิตไม่โกงนะครับ อีกครั้งนะครับสุดท้าย ผมเชื่อว่ามหาลัยเป็นอย่างไรนะเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยที่บัณฑิตจะเป็นอย่างนั้นครับ ถ้ามหาลัยมีความมุ่งมั่นที่เป็นมหาลัยที่โปร่งใสคือมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับสร้างบรรยากาศของ ศีลธรรมจริยธรรม ให้เห็นว่าการโกงนั้นเป็นสิ่งยกเว้นไม่ใช่เรื่องปกติไม่ใช่นอมที่ควรทำกันนะครับ และการซื่อสัตย์สุจริตนั้นเป็นรางวัลของชีวิตที่จะทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอดและอยู่ดีได้ในระยะยาว แต่การโกงนั้นได้ผลประโยชน์ตอบแทนในระยะเวลาสั้น และอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่หนักหนากว่านั้นในอนาคต สิ่งที่มันเป็นปัญหาอย่างนี้ครับ เวลาที่คนหนึ่งเนี่ย ทำอะไรที่ไม่ดี โกงหรือทำอะไรที่ชั่วแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าคนอื่นที่โกงหรือทำอะไรที่ไม่ชั่วนั้น ไม่ได้ทำอะไรรุนแรง อันนี้คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของความชั่วนะครับ คือเราเคยชินกับความชั่วนั้นเราเห็นว่าเฮ้ยมันเรื่องเล็กมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแล้ว ใครคิดอันนั้นเมื่อไหร่เนี่ยความหายนะกำลังเกิดขึ้นในชีวิตแล้วล่ะ การฆ่ากันการขโมยของกันการจี้ฟันกันการโกงกันมันเรื่องธรรมดาเพราะเราเคยทำมาแล้ว ใครๆก็ทำ และในที่สุด มันจะเลวร้ายขึ้นครับ คนเราเนี่ยนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังในฐานะที่ผมอาจจะแก่สุดห้องนี้นะ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะยังไม่แก่มากก็ตามนะครับ ความชั่วเนี่ยนะครับ มันเหมือนความมืด ของกลางคืนครับ คนมันไม่ชั่วทันทีหรอกครับแต่มันจะทำชั่วทีละนิดครับ เหมือนความมืดที่มันคืบคลานมา ทีละนิดทีละนิดกว่าจะรู้อีกตัว รู้ตัวอีกทีนะครับอยู่ท่ามกลางความมืดที่มิดเรียบร้อยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ1หรือ0นะครับดีดนิ้วทันแต่มันจะไปทีละนิดครับทีละขั้น ลอกข้อสอบ เอาโพยเข้าห้องสอบหักหลังเพื่อน โกงเพื่อนโกงสังคมหาโอกาสอมเงิน ทำใบเสร็จปลอมเข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดและสุดท้ายมันจะอยู่ท่ามกลางความมืดและถึงตอนความมืดตอนนั้นเนี่ยน่ากลัวที่สุดครับ น่ากลัวที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลางความมืดแล้ว และอยู่กลางความมืดแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นผมคิดว่าหนทางที่สำคัญในการที่จะหยุดนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการที่เห็นว่าการทุจริตการโกงนั้นเนี่ยความไม่โปร่งใสนั้นเป็นสิ่งยกเว้นนะครับไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่เขาทำกันหรอกครับคนในโลกนี้ก็ไม่ทำ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าความคิดของคนนะครับเป็นสิ่งที่เริ่มต้นต่อสิ่งที่ตามมาครับ ผมขอจบด้วยการ ให้ดู quotation อัน quotation อันนี้เป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ เป็นมาจากบทภาพยนตร์ของเรื่องมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะครับเรื่อง Iron Lady เมื่อปีที่แล้ว มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ก็บอกว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า watch your thought ระวังความคิดของคุณนะ เพราะว่า for they become your word เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยจะทำให้เกิดการพูดขึ้นมา Watch your words for they become your action ระวังให้ดีนะคำพูดของคุณเพราะคำพูดเนี่ยมันจะกลายเป็นการกระทำของคุณ Watch for your action for they become your habits นะครับ for ในที่นี้คือ because นะฮะ ระวังการกระทำของเราเพราะว่ามันจะทำให้กลายเป็นนิสัยของเราในการกระทำของเรา จากความคิดเนี่ยกลายเป็นคำพูดคำพูดกลายเป็น action action จะกลายเป็นนิสัย และถ้าหากเราทำระวังเรื่องนิสัยของเราเพราะไม่นานมันจะกลายเป็นบุคลิกอุปนิสัยของเรา และเมื่อเป็นบุคลิกอุปนิสัยของเราแล้วมันจะกลายเป็นชะตากรรมของเราครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบุคลิกอุปนิสัยเนี่ยคือชะตากรรมของเรา ถ้าเป็นคนโกงนะครับโดยนิสัย ชะตากรรมของคุณชัดเจนครับ อาจจะไปได้ดีแต่โอกาสที่จะไปสะดุดกลางทางมันมีมากกว่า เพราะฉะนั้น เริ่มจากความคิดนะฮะสู่การพูดการพูดสู่ action action สู่ habits habit สู่ character character สู่ destiny What you think you become นะครับ เราคิดยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าการไม่โปร่งใส การคอร์รัปชันการโกงนั้นเป็นเรื่องยกเว้นนะครับไม่ใช่เรื่องปกติของมนุษย์เรา เราก็จะไม่ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำตามโดยอัตโนมัติ ในโลกนี้ผมจะบอกให้นะครับคนดีๆมีเยอะครับแต่เพียงแต่เราไม่เห็นนั่นเอง เราเห็นแต่คนที่เลวแล้วเราก็คิดว่าเขาทุกคนก็ต้องเลวแบบนั้น ถ้าท่านเชื่ออย่างนั้นนะครับ โอกาสที่ท่านจะไม่ทำตามคนเหล่านั้นก็เป็นไปได้ท่านจะไม่กลายเป็นลิงตัวที่101ครับ ขอบคุณครับ
ในลำดับต่อไปค่ะกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ศรีเพ็ญ เศรษฐเสถียรผู้แทนเครือข่ายเพื่อพัฒนาอุดมศึกษาภาคกลางตอนบนมอบของที่ระลึก แก่ท่านอธิการบดีด้วยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมกันถ่ายภาพเป็นเกียรติบนเวทีด้วยค่ะขอตัวแทนของสถาบันนะคะนักศึกษาแต่ละสถาบันร่วมขึ้นถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะสถาบันละ1คนค่ะ เรียนเชิญตอนนี้เลยนะคะ